พร้อมกับผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนเม็ดยาสามชั้นเป็นไข้ไม่สบายคิดถึงดีคอเจนและผลิตภัณฑ์วิกซอน้ำยาทำความสะอาดพื้นขจัดคราบสบายกายสบายแรงกับผลิตภัณฑ์วิกซอขอจูงมืออันสูงเกียรติพี่น้องแฟนๆทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต หกสิบ ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
อุกาสาอุกาสะวันท่าปวงผู้ขาพร้อมทั้งหญิงชายน้อยใหญ่ ขอเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลายผู้เพิ่นได้เฝ้ารักษาทั่วทั้งโลกาวิเนสถานในวิมานแห่งปราสาทในอากาศเวหา ในภูผาแม่น้ำใหญ่ ปวงผู้ขาขอเชิญองค์เทพพยดาไทย อวยพรเจ้า แม่นสุโข
ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีที่ระเบียบวาทศิลป์ โบยบินรับใช้พี่น้องแฟนๆทั่วทั้งประเทศ ได้รับความรักและความเมตตาจากพี่น้องแฟนๆได้ดีตลอดมา ในวันนี้เราไม่มีสิ่งใดตอบแทนพระคุณน้ำใจของท่าน เราขอมอบบทเพลงนี้เป็นมาลัยกลับคืนแทนคำขอบคุณจากหัวใจ
อัญเชิญเทวาสิบหกชั้นฟ้าทั่วลาชั้นพรหม ยาวก่อนสิบนิ้วพนม เสียงเรียกน้องบูชา แม่ ธรณีพ่อปู่ฤาษีอัญเชิญท่านมาประทานพรท่านที่เมตตาอุ้มชูเรามากว่าหกสิบปี ระเบียบวาทศิลป์ชื่อนี้ที่พ่อสร้างไว้สานต่อก็เป็นวงใหญ่ให้ลูกหญิงชายรับใช้แฟนแฟนเหนือกลางอีสานใต้ได้เดินสายรับใช้ทั่วแดน มีสิ่งไหนตอบแทนนอกจากเสียงแคนเสียงลำ แส จากถิ่นเสียงแคนสู่แคว้นดินแดนล้านนาเส้นทางแสนไกลด้วยความเวลา ด้วยแห่งศรัทธาพี่น้องชาวดินแดนข้ามดินข้ามฟ้าตั้งใจมุ่งมาด้วยแห่งจนเจือจากพี่น้องดินเหนือลูกหลานระเบียบบ่มีวันลืม
ว่าโอว่าโอ ว่าโอว่าโอ ว่าโอ ว่าโอว่าโอ การต้อนรับหน้าแน่นแฟนแฟนตายเมืองภูเก็ตหาดใหญ่พัทลุง เคยผ่านมารับชายนะตั้งหลายปีขอลองมาอีกทีแฟนใจ หกสิบปีครบรอบขอบคุณจริงพี่น้องตายจริงใจให้มานา ลงมาแล้วปีนี้แฟนติดตามขอกลับลงงามงามแฟนตายเฮ้ย
โอ้ โอ้ ฮะโอฮะโอฮะโอ โอ ฮะโอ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  สิบนิ้วกราบลงตรงกลางใจแฟนมิตรรักทั่วแดนแฟนแฟนชายหญิงหลายร้อยกิโล มาขอพักพิงหลายปีไม่นิ่งแฟนยังอุ้มชูหมอลำดาราชายาแฟนหมอ มาลัยก็หอบมาคล้องจนล้นคอศิลปินมหาชน ที่คนเฝ้ารอมาถึงแล้วเนอแฟนแฟนทุกคน
ยั่ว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 โอ้น้อมาจะขอกะละยัวมือบายแฟนตั้งหลายละผู้ซอยสู้คำข้าหมอลำละจังอยู่มาได้ย้อนแห่งใจละบ่หายเหือดสิ้น ยินแล้วแม่นซื่นใจ ใส่เลิกเออ อาเอ้ยคือจะเคยกันละแม่ละแกนคุณเป็นจังบุญละมาคอยนุ่นเกลือบ่แหนงเบื่อละบ่นี้ไก่คำยังคำละกันอยู่ดังเดิม เธอแม่งใจ จือไว้บ่ลืม บัดนี้ นับว่าหลายปีได้กำลังใจจากเป็นทรงว่าเป็นมงคลแล้วพ่อปานแก้วดอกองแสง แย้งไอ้ทางแจ้งคือคำดอกลำคาบ่ลาลาไก่เป็นเห็นแล้วหักซื่นใจ ทางสิไก่ห้อยเส้นยังเห็นบ่นี่ห่าง หักบ่จางจากไทยเด้อแฟนนอน ว่าบ่ ลืม เด้อ
หกสิบปีทองของระเบียบวาทศิลป์เป็นเพียงกลุ่มศิลปินที่ตั้งดินหากินเลี้ยงกายแต่ด้วยหาแค่คนเราแง่ไม่มานานจึงยังยืนยันอยู่ได้ด้วยแห่งใจของมวลประชาขอฝากไว้ในอ้อมแขนแฟนๆอย่าได้ลอยราลูกหลานก้มกราบบันทาโปรดเมตตา ให้อยู่คู่กับแฟนแฟนตัวถิ่นไทยแลนด์อย่าได้มองบนอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลให้แฟนทุกคนโชคดีมีชัยหากพี่น้องถึงรางวัลใหญ่อย่าลืม ใส่ ระเบียบวาทศิลป์ หากพี่น้องมีงานน้อยใหญ่ อย่าลืมใส่ ระเบียบวาทศิลป์
ระเบียบวาทะศิลป์สร้างผลงานมานานนัก ด้วยแรงรักแรงศรัทธามานานเนิ่น หกสิบ ปีวงระเบียบที่ก้าวเดิน แฟนหมอลำชมเพลิดเพลินจำเริญใจ หกสิบ ปีน้องรับใช้แฟนทุกท่าน หกสิบ ปียังคงมั่นไม่หวั่นไหว หกสิบ ปีขอบคุณแฟนทั่วแดนไทย ขานนามไว้ วงหมอลำมหาชน